ตอนนี้เรากำลังจะจากลาประเทศเวียดนามแล้ว ครับ นี่มาอยู่ที่สนามบินแล้วครับ ก็มาถึงเร็วนะครับ เพราะว่าโรงแรมที่พักก็อยู่ใกล้กับสนามบินเลย นะครับ สนามบินที่นี่ก็อันนี้เป็น Terminal สองนะ เป็น International Terminal โอ้ การบินไทยของเรา <laughs> ทำไมคิวยาวจัง อันนี้ก็น่าจะเป็น คลิปสุดท้ายสำหรับทริปเวียดนามนี้แล้วนะครับ ขนาดว่ามาเร็วนะเนี่ย แสดงว่า คนเดินทางไปประเทศไทยกันเนืองแน่นนะครับ โอเคเดี๋ยว เข้าไปข้างในกันครับ เสร็จแล้วก็ จะพาไปดูนะครับใน Duty Free นะครับ ผ่านเข้ามาข้างใน เกตแล้วนะครับ ก็สนามบินมีทั้งหมดสามสิบหกเกตเนาะก็ จะเรียงเป็น ทางตรงยาวแบบนี้เลย ของผมก็อยู่ เกตสามสิบนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปจนถึงเกตเท่าไหร่เลยสามสิบหกนะ แต่ผมเห็นด้านนอกเขาก็มีการขยายอยู่นะครับตัวสนามบิน ครับ อันนี้ก็เป็นเย็นวันเสาร์ ถือว่าคนไม่เยอะครับ มีเสียเวลาตรง โหลดกระเป๋านิดนึงเพราะว่าที่นี่เขายังไม่มีพวกระบบอัตโนมัติ แล้วก็ดิวตี้ฟรีที่นี่ครับก็จะเป็นของลอตเต้เนาะ ไม่ใหญ่มากมีอยู่สองสามจุด นะครับ มันก็มีพวกร้านอาหารนะ ครับ เข้ามาไม่หลงทางแน่นอนครับ โอเค ว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งตอนน่าจะกลับไทยแล้วครับ เดี๋ยวก็นั่งรอเครื่องไปยาวๆ โหลดซีรีส์มาหนึ่งซีซั่น น่าจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่นี่ครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ